สวัสดีครับ พลังของความเบื่อ ความเบื่อนี่มันมีพลังด้วยเหรอ เอา ยกตัวอย่างเช่น มนุษย์ เบื่อที่จะตักน้ำ ในสมัยก่อนเราก็มีบ่อใช่ไหมทุกบ้านจะมีบ่อมีบ่อมีบ่อ แล้วก็ต้องตักน้ำน้าไก่ก็ตักน้ำใส่ตุ่ม ตักน้ำทุกเช้าตักน้ำทุกเย็น มนุษย์หลายคน ก็เบื่อที่จะตักน้ำ แม้แต่น้าไก่เองก็เบื่อ ก็มีใครบางคน หรือใครหลายคน น้าไก่ก็ไม่ทราบ พวกท่านเหล่านั้นก็คิดเครื่องสูบน้ำขึ้นมา เพราะว่า พวกเขาก็เบื่อที่จะตักน้ำ เมื่อมีเครื่องสูบน้ำ ทีนี้ จากเดิมที่ทุกบ้านจะต้องขุดบ่อขุดบ่อขุดบ่อ ก็เบื่อที่จะขุดบ่อ ก็เอาเป็นว่าทั้งหมู่บ้าน ขุดบ่อลูกเดียว แล้วสูบน้ำขึ้นไปไว้บนแท้ง แล้วก็ ปล่อยน้ำออกไปให้ทุกๆบ้านใช้ ก็กลายเป็นระบบประปา เห็นหรือยังครับ ความเบื่อ มันทำให้เกิดพลังความคิดใหม่ๆ พลังของความเบื่อ <laughs> เปลี่ยนเป็นพลังของความคิด ได้ความคิดใหม่ เอาล่ะทีนี้เวลาที่เราเบื่อเราจะทำไง เราก็ อยู่เฉยๆ ไปพักผ่อน หยุดสิ่งที่เราทำไว้สักพักหนึ่ง สมองมันจะ ประมวล ความรู้ ต่างๆที่มีอยู่ เพื่อให้ได้เกิดความคิดใหม่ในการที่จะไป เปลี่ยนแปลงไอ้สิ่งที่เราทำทุกวันทุกวัน อย่างเช่นว่า เครื่องสูบน้ำเมื่อกี้ ที่เราตักน้ำทุกวันทุกวันทุกวัน วันหนึ่งเราก็เบื่อที่จะตักน้ำ แล้วก็ มนุษย์ก็คิด อุปกรณ์ ที่จะ ตักน้ำให้เรา เช่นกังหันตักน้ำ กังหันลมวิทน้ำเข้านา ก็เป็นอุปกรณ์ ที่ ตักน้ำแทนเรา เป็นการใช้ พลังของความเบื่อในทางที่สร้างสรรค์ เมื่อมีพลังของความเบื่อ ถ้าเรานำไปใช้ใน ทาง มืด เช่น เบื่อแล้ว ก็ ไปขับรถซิ่งคลายเครียด อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ บาดเจ็บ ก็ได้ หรือเบื่อที่จะหาเงิน ได้วันละ300 300เบื่อแล้วล่ะ ก็ไปเล่นการพนัน เพื่อหวังที่จะรวย เร็วๆจะได้ไม่ต้องทำงาน แต่ในที่สุด ก็ต้องหมดตัว ต้องขนเข้าของเครื่องใช้ไปจำนำ แล้วมาเล่น การพนันจนหมดตัวอันนี้เป็นการใช้พลังความเบื่อในทางที่ไม่ถูกต้อง การใช้พลังความเบื่อให้ถูกต้องก็คือว่า เรา หยุดทำ ไปพักผ่อน อาจจะพักผ่อนที่บ้าน หรืออาจจะไปเที่ยว หรือว่าจะนั่งสมาธิ สมองจะได้ประมวล ข้อมูล ที่มีอยู่ มวล ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านภาษาแม่ครัวก็คือ เอาหลายๆอย่างความรู้หลายๆอย่างมา รวบรวมกัน จนเกิดความคิดใหม่ คล้ายๆกับทำเครื่องแกงนั่นแหละ เอาพริกมา เอาหัวหอมมาเอากระเทียมมาเอาตะไคร้มา เอาพริกไทยมา สารพัด น้าไก่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมา เอาเป็นว่าเอาหลายๆอย่างมาแล้วก็ ใส่ในครกแล้วก็ตำตำตำ เกิดเป็นเครื่องแกง นั่นแหละครับ คล้ายๆเป็นแบบนี้สมองมันจะ ประมวลความรู้แล้วก็ทำให้เกิด ไอเดียใหม่ๆ ใช้พลังของความเบื่อในทางที่ถูกต้อง นะครับ แล้วชีวิตจะเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีเรียกว่า ความเบื่อทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ก็ได้ เอาละครับ วันนี้ ก็ พอหอมปากหอมคอ น้าไก่ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ และก็กดติดตามนะครับ ขอให้มีความสุขและรักกัน เยอะๆนะครับสวัสดีครับ